คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ตัวนี้เมื่อนี้ก็คือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะแต่ก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะบ่ว่าจะอ่าเป็นอ่าทางไลน์เนาะค่ะ add ไลน์เนาะเพราะว่าเนาะแต่ก็ได้ส่งไปให้แต่มื้อเช้าแล้วเนาะเพราะว่าแต้วก็บอกแล้วคนที่ได้เปรียบก็คือคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนทางไลน์เนาะค่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละได้เปรียบผู้ใดก้อนโมไปสื่อก้อนโม
อืม
<laughs>
อืม
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่มีมาฝากเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือว่ามีที่มาที่ไปเนาะ
ครับ
ก็มีที่มาที่ไปว่าตัวเลขมันนั้นแต้วแต้วก็ปล่อยไปก็คือ
ครับผม
สองตัวเนาะค่ะที่จะเป็นสามตัวเนาะค่ะที่
ว่า
ครับ
จะปล่อยเป็นตัวเลขค่ะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
อ่าบางท่านก็ถามว่าน้องแต้วฝันดีบ่ฝันแบบใดบ่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ก็ถือว่า กะเอฟ
ได้ได้ได้
ซีกะให้ตีความฝันเนาะเนาะ
ครับ
ตั้งแต่แต้วบอกตัวเลขไปนะแต้วก็ฝัน
แม่นแม่น ครับ
ฝันว่าอ่าน้องแต้วนี่
ครับ
ฝันว่าไอ้พี่สาวนี่ออกลูกเนาะค่ะออกลูกอ๋อแต่เพิ่นก็เพิ่นก็มีน้องอีหลีล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นสิออกอยู่เดือนหน้านี่เนาะ
ครับ ครับ
บ่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งดอกเพิ่นก็อาจจะคลอดเนาะค่ะมาที่นี่แต้วก็ฝันเกี่ยวกับเพิ่นแหม
ครับ
สี่ห้ามื้อติดกันเนาะค่ะ
เขาถอยไปเข้าร่มบอกเขา
ก็บ่แม่นว่าเลขที่เจ้าของปล่อยไปเนี่ยน้องแต้วก็คิดอยู่เดะ
ครับ
ที่เข้าแล้วบ่บ่แม่นสิออกอีหลีบ่ว่าซั่นดอก <laughs>
พูดไปบอก ป้าบอก
ค่ะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขมื้อนี้เนาะที่ที่น้องแต้วมีมีมาฝากเนาะค่ะที่น้องแต้วมีมาฝาก เอฟ ซี ก็คือเป็นสามตัวแล้วก็เป็นตัวเลขที่น้องใบบุญเนาะค่ะ
เดินไปบอกเลย ครับเดินไปบอก
เป็นตัวเลขที่น้องใบบุญจับอ่าอ่า
ครับ
ถอยถอย
ย่างกอกมื้อเช้านี้เพิ่นกำข้าวสารให้เนาะค่ะก็คือมื้อเช้าเนาะค่ะสดๆร้อนๆเนาะค่ะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าบางท่านก็สิคิดว่าเอ้าอันรอแต่เลขน้องใบบุญ <laughs> เหมือนว่าท่านน่ะเพิ่นให้สองแปดเนาะค่ะเพิ่นกำได้สองแปดเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นสิกำได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเดี๋ยวตัวเลขแต้วสิสรุปให้เนาะค่ะ
<laughs> ครับ
ตัวเลขมื้อนี้แต้วจะมาปล่อยสามตัวเนาะค่ะ บางคนก็รอสามตัวว่าน้องแต้วคือนั่นคือนั่นปล่อยสามตัวแท้เนาะค่ะที่ว่าปู่เพิ่นมาให้เข้าฝันเนาะค่ะไปเดี๋ยวสิเว้าที่มาที่ไปของตัวเลขก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ตัวเลขที่มาที่ไปเพราะว่าทุกคนก็สิว่าเลขได้มาแต่ไสแบบใดผู้เพิ่นเข้ามารับชมใหม่เนาะค่ะ
ครับ
อ่างวดที่แล้วเนาะค่ะ เป็นตัวเลขแตกบนแตกล่างก็คือเป็นตัวเลขน้องใบบุญก็คือเป็นหยังตัวเลขน้องใบบุญก็คือเป็นเลขเบอร์ห้องเพิ่นแล้วก็เลขอ่าเวลาคลอดของเพิ่นเนาะค่ะ
อืม ครับ
อ่า ห้องคลอดอะเบอร์ก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเพิ่นคลอดก็ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะค่ะก็
อืม
มาที่นี่ก็เป็นเลขความฝันของแต้วแต้วก็ฝันว่า อ่า มีผู้ชายเนาะค่ะเพิ่นไปเขียนเลขให้สามแปดเนาะค่ะให้มา
ครับ
เพิ่นก็มาบอกโชคบอกลาภเนาะค่ะว่าให้เบิ่งดูแลน้องใบบุญให้ดีเนาะค่ะ มาพ่อมาแต้วกลับมาบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็นำมาอีกรอบเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า อ่า เป็นหยังอ่าคือซื้อเอาน้อยแท้เป็นหยังคือบ่ซื้อหลายกว่านี้เนาะค่ะ
ครับ
บัดทีนี้แต้วเลยบอกว่าโอ๊ยอั่นมันบ่มีเวลาจักสิซื้อตัวใดเพราะว่ามื้อนั้นเนาะค่ะ เป็นมื้อผูกแขนเนาะค่ะผูกแขนน้องใบบุญเนาะค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวงวดนี้สิมาให้สามตัวเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนสิบอกสามตัวเนาะค่ะ บางคนก็ แต้วก็ขอฝากว่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าแต้วกับก็บ่สามารถรู้ได้เนาะค่ะว่าตัวเลขสิออกตัวใด
ครับ
หนึ่งงดดราม่าทุกกรณีเนาะค่ะอย่าเว้าอย่าว่ากันเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขแต้วก็บ่รู้ว่าจักสิออกตัวใดบางคนบางคอมเมนต์แต้วก็เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะบ่มันบ่แม่นว่าแต้วบ่เบิ่งเดะ
ครับ ครับ
แต้วเข้าไปอ่านเบิดในใจแต้วก็บ่อยากอ่านดอกแต่หนึ่งแต้วก็เลือกอ่านในสิ่งที่ดีๆนั่นล่ะส่วนมาก
ครับ
สิ่งใดบ่ดีแต้วก็บ่อยากเข้าไปแบบอันนี้ดอกแต่ก็
แม่น น้องแต้วเข้าไปแล้วตอบคอมเมนต์ให้อ้ายแหน่เด้อ
งดอ่า <laughs>
เข้าไปแล้วตอบคอมเมนต์ให้อ้ายแหน่
ได้ได้จะได้
อือฮึ
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าคอมเมนต์ส่วนมากเนาะค่ะคอมเมนต์นี่มีตั้งแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอ่าทำไมอ่าพอติดตามแล้วไม่เข้าพอไม่ติดตามเข้าว่าซั่นว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บางคนแต้วถือว่าบอกให้ว่าหนึ่งให้ add LINE มาให้อยู่ให้เป็นเพื่อนกันทาง LINE เนาะค่ะสิได้แบบว่า
ครับ
อ่าสิได้เปรียบก็คือตัวนั้นล่ะเพราะว่าแต้วก็บอกทุกงวดอยู่แล้วแต้วบอกตลอดเนาะค่ะหรือว่าแม่นน้องหรือว่าแต้วสิคลอดน้องค่ะแต่แต้วก็บอกอยู่ตลอดเนาะค่ะว่า
ครับ
อ่าแต้วก็ส่งให้ทาง LINE แหมค่ะแต้วก็บางเที่ยเราก็บ่ได้ออกช่องเนาะเพราะว่า
ครับ
เราก็บ่ได้มีเวลาเนาะค่ะ เพราะว่าอ่าพี่ๆทีมงานเพิ่นก็เกรงใจเนาะ
ครับ ครับ เพราะว่าน้องแต้วต้องเลี้ยงน้องใบบุญ
ค่ะ ค่ะต้องอยู่เลี้ยงน้องใบบุญของเราเนาะค่ะ
เดี๋ยวสิว่าซักเสื้อผ้าเดี๋ยวว่าซักผ้าอ้อมเดี๋ยวว่าให้นมลูกเดี๋ยวว่าร้องงอแงแหน่
บ
<chuckles>
แม่นแม่นค่ะแม่น
อกคือคนเคยมีลูกเนาะ
อ้าว <laughs>
แม่นค่ะต้องเข้าต้องเข้าใจเดะเพราะว่าเพราะว่ามีลูกน้อยเนาะค่ะต้องเข้าใจเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบัดทีนี้ตัวเลขเนาะค่ะแต่อยากให้ดูก็คืออยากแบบว่าให้ให้มาว่าแต้วพู้นล่ะเด้อแม่นสิผิดสิถูกรึจั่งใดก็ตามเนาะค่ะหนึ่งอย่าว่าน้องใบบุญเด้อเพราะว่าแต้วเน้นที่สุดก็คือน้องใบบุญของเราเพราะว่าน้องเพิ่นยังน้อยอยู่น้องเพิ่นบ่รู้เรื่องหยังเนาะค่ะ
ครับ ส่งได้ อืม
อ่า สรุปตัวเลขเนาะค่ะ
บ่แม่น
สรุปตัวเลขให้มื้อนี้เนาะค่ะตัวเลขสามตัววันนี้จะปล่อยให้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
มื้อนี้อ่า แคปได้แคปเนาะค่ะ เดี๋ยวแต้วจะบอกที่มาที่ไปให้แคปได้แคปค่ะ
แคปได้แคป สามตัวปล่อยออกมาแล้ว มีเลข
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่เจ็ด
หกเก้า
หกเก้าแล้วก็หนึ่งสี่สองคือเลขสามตัว
ค่ะหนึ่งสี่สองนี่ก็คือเลขน้องใบบุญจับให้เมื่อเช้านี้
โอ
กำข้าว้สารให้เมื่อเช้าร้อยสี่สิบสองเม็ด
ครับหนึ่งสี่สอง
เดี๋ยวเรียกฝันนะ
เลขความฝันเออเลขของน้องแต้วคือเลขตัวใดน้องแต้ว
อ่า
เลขฝัน
เลขความฝันเนาะค่ะ เพิ่นมาเขียนให้ก็คือหนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
อืมแบบ
หนึ่งแปดสี่ที่นั่นเขียน
หนึ่งแปดสี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
แม่นค่ะหนึ่งแปดสี่
แล้วก็ อ่าแคปไว้แล้วก็เจ็ดหกเก้านี่มาจะใส่น้องแต้ว
เจ็ดหกเก้านี่คือเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปคือขอขึ้นวันพระเนาะค่ะเจ็ดสามเจ็ดสามที่มาที่ไปก็คือวันเมื่อนั้นเนาะค่ะแต้วกะ
อ๋อ ครับ
อ่าอ่าเขียนอ่าใส่กระดาษเนาะค่ะ
เอ้าไม่ได้กด
ให้น้องจับน้องก็จับได้เจ็ดสาม
ไม่ได้กด
เห็นบ่
เนาะค่ะ
อืม
ส่วนตัวเลขที่น้องแต้วชอบก็คือสองแปดเนาะค่ะแต้วก็ปล่อยตั้งแต่มื้อนั้นแล้วเนาะ
ครับ ครับแม่นสองแปดกับเก้าศูนย์เออน้องแต้วปล่อยไปแล้ว
แม่นค่ะ อันนี้คือเลขที่แต้วมักเด้อค่ะห้าเก้าเลขแต้วมักวันนี้ก็มีห้าเก้ากับสองแปดกับเก้าศูนย์
ครับ ห้าเก้า
เห็นบ่หมดน้องแต้ว
สองแปดเก้าศูนย์น้องแต้วขยับมาทางผีอีกหน่อยหนึ่งขยับมาทางหน้าน้องแต้วเออนั่นเอาแคปมาเถอะนี่
เอา อ้าวครับ
เอาอีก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 
อีกนิดนึงอ่าโอเคเอาแคปแคปพี่น้องแคปไว้แคปไว้อ่ารีบแคปครับผมรีบแคปครับ
โอเค
ของผมมันมองไม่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 หมดมันรีบรีบ
ไปแล้วครับ
ได้แค่
อ่าแคปได้แคปครับโอเคแคปแคปแคป
บางคนบางคนก็สิถามเนาะค่ะว่าเลขคือหลายตัวนี่เนาะค่ะแต่ก็วงกลมแล้วเนาะแต่พากันซื้อเอาเลขที่วงกลมไว้ให้นั่นล่ะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
บางคนสิว่า อ่า เลขเป็นหยังคือหลายตัวมันก็คือว่าล่ะค่ะ
มองไม่เห็น
มันมีที่มาที่ไปแล้วก็จั่งหกศูนย์นี่เนาะค่ะ
อืม ครับ
บางคนถามว่าเอ้าหกศูนย์มาแต่ไสอีกเนาะค่ะ
ครับ
เมื่อนั้นเราเลือกซื้อถูกได้เจ็ดหกเก้าบัดที่นี้เลขเก้าเนี่ยคือแบบว่าหางมันจะมานิดเดียวเนาะค่ะเฮาตีเป็นเก้าก็ได้ตีเป็นศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ
อืม อืม ครับ
ตัวเลยแค่เพิ่มเติมให้เนาะค่ะบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อเฮาก็เรียกเอาเรียกเอาตัวตัวเฉพาะที่เฮามักกันนะหรือว่าเอาเฉพาะตัวที่น้องแต้ววงกลมให้เนาะค่ะก็คือ
อืม ครับ
อ่าหนึ่งแปดสี่แล้วก็จะมีหนึ่งสี่สองเนาะค่ะเลขที่แต่วงกลมให้เนาะค่ะสำหรับผู้งบน้อยจังเลขของน้องใบบุญน้องทองคนนี้ก็สำหรับผู้งบน้อยก็ซื้อสลับกันเอาค่ะบ่มักตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะส่วนมากตัวเลขของแต้วให้ก็คือจะมีสามตัวเนาะค่ะสามตัวให้ก็คือจะมีห้าเก้าสองแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะก็คือปล่อยให้ไปแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เอาน้องแต้วแล้วไม่ล่างเด้อมันได้หรอบ่
ฮะแม่ล่างเฮ็ดจั่งใดเนาะต้องโทรหาเพิ่นเนาะ
เลข เออโทรโทรเบิ่งไม่ล่างลองลองโทรหาเพิ่นเบิ่งของแต้ว อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับแม่ล่างต่อเลยนะครับ
รอ ครับ อืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ขอยอดไลค์เพิ่มหน่อยวันนี้
ครับ
เพิ่งจะได้ สี่สิบสอง ท่านที่กดให้แอดเดอร์บ่าวทีนะครับ
ครับ ครับ
ไล่กินมาได้ครับไล่กินมาได้
ไล่กินบ่ได้
กด
ก็อยากได้
เพิ่นกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะกดไลค์ขึ้นหลายๆแล้วก็กดติดตามไว้เด้อเดี๋ยวก็
ครับ
เวลาเลขออกก็สิว่าเฮ้ยเลขออกแล้วคือเหมือนบ่ได้เห็นบ่ได้เด้อค่ะ
อืม แม่นอ่าเดี๋ยวรอรอรอพิมพ์คำว่ารอไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี
ขอบคุณนะครับ ขึ้นมาอีกสาม
สามสามท่าน
ขึ้นมาอีกแล้วท่านหนึ่ง สาธุผู้ใดกดไลค์มือนี้ขอให้ถือเลขสามตัวมืออื่น และที่สำคัญ
เอาลองสามตัวแล้วเอารางวัลที่หนึ่งไปเนาะ
อย่าลืม
คือรางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่ง
และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตาม
รางวัลที่หนึ่งมันถูกยากก็ให้ถูกสามตัว
<laughs>
โอ
อืม
้
รางวัลที่หนึ่งก็โอเคแล้ว
บ่
อืม
สนั่นบ่ล่ะอืมได้ห้าสิบแล้วเหลืออีกสี่สิบเก้าท่านครับ
จะถึงร้อย
จะถึงร้อย
กดไลค์กดแชร์ คนที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วย
ของคุณสุรินทร์เนี่ยกดไลค์เลย
สิ่งที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ป้าเกือบท่านนะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม
ครับ
เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึงกำลังติดต่อ
คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะ
จ้ะ
แม่หลานก็บ่ได้นัดเพิ่นไว้เด้อค่ะว่าพี่ๆเพิ่นสิโทรหานี่
เปิดเพลงฟังรอกันบ่
อืมครับ
ตามสบาย
เอางั้นเนาะไปเปิดเอาอย่างใกล้ได้
โอเคค่ะติดต่อแม่ล่างได้แล้วค่ะ
เนาะ
เพิ่นรับบ่ล่ะ
ได้ยินบ่เนาะ
สวัสดีครับแม่ล่าง สวัสดีครับ เสียง
บ่ได้
ไหนเนาะทางนั้นเนาะบัด
<laughs> เดี๋ยวจะอยากถามว่าแม่ล่างโค้งสุดท้ายเป็นยังไงเนาะครับ เอ๊ะน้องแต้วกัดกลับกล่องบ่กลับหน้ากล่องบ่น้องแต้ว
ครับจังไดล่ะ
กลับพลิกมาหาอ้ายพี่เอาเอาโทรศัพท์น้องพลิกมาหาอ้าย
เดี๋ยวเด้อให้แม่ล่าง เดี๋ยวเด้อ
โอ้อาจารย์ป้อมอย่าเพึ่งโทรได้ออาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมก็โทรเขาพ่ออาจารย์ป้อมดิ
อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมอย่าเพึ่งโทร
มันต้องมีที่ได้ผู้อย่างก่อนลืม
อ่ะน้องแต้วถามแทนเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้น้องแต้วถามแทนถามเลยว่า เลขแม่ล่าง
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ล่างเดี๋ยวเดี๋ยวอันสิถามแทนเดี๋ยวอันแม่ล่างเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยได้ยินปานใดทางพุ่นผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่ง
เอาสิดีกว่าเดี๋ยวให้แม่ล่างโทรมาเครื่องผมดีกว่าโทรไลน์
จ้ะเดี๋ยวใส่แม่ล่างโทรไปหาทางพุ่นดีกว่าเนาะเพราะสิได้
เออเออเออ
คุยกันง่ายๆเนาะเพราะว่าโทรจั่งซี้สิบ่ค่อยเข้าใจเนาะค่ะ
ครับ ครับครับอ่ะโอเคเนาะอ่ะสรุปของเลขของน้องแต้วแล้วก็คือ
เอาโชว์อีกรอบนึงก่อน
โชว์อีกรอบนึงครับน้องแต้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ล่างโทรมาทางพี่
จ้ะจ้ะเดี๋ยวโทรอีกรอบนึงเนาะค่ะเดี๋ยวจะโทรหาแม่ล่างอีกรอบนึงเนาะให้พี่ๆทางพุ่นโทรเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าสรุปตัวเลขเนาะค่ะก็แคปไว้แล้วเนาะก็ สำหรับผู้เพิ่นอยากอ่า โทรมาทาง ไลน์ เนาะค่ะส่วนมากบ่ต้องโทรแบบอ่า อันนี้เนาะค่ะ
ครับ
เอาทาง ไลน์ ดีกว่าขอเป็นเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ เนาะค่ะเพราะว่า ถ้าโทรมาแบบอ่าอ่าธรรมดาเนี่ยเจ้าจะบ่มีเวลารับสายเพราะว่าหนึ่งเนาะค่ะตอนน้องนอนเนาะค่ะเราก็บ่สามารถที่จะรับสายได้เนาะค่ะลางเที่ยก็ตัดสายแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัย
ครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะ
ครับ
ที่โทรเข้ามาเนาะ
ครับ
อ่าสำหรับเบอร์โทรเนาะค่ะเบอร์โทรอ่าจดไว้ก็จดเนาะค่ะ
เขียนได้ไหมน้องแต้วเขียนได้มีปากกาเขียนเลยไหม
จังจังโทรหรือว่า add ไลน์มาเนาะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแต้วบอกเลยก็ได้เนาะครับเนาะ
อ่าเบอร์โทรเนาะค่ะศูนย์แปดสอง
ครับ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แปดเก้าแปดสาม
แปดเก้าแปดสามเนาะสำหรับเบอร์โทรน้องแต้วเนาะน้องแต้วเนาะ
อ่าอีกเบอร์หนึ่งเนาะค่ะศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสี่หก
ครับ
สองแปดสี่ศูนย์เนาะค่ะอีกเบอร์หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวเอาจดไว้อยู่กับมีอาแคปเนาะค่ะแคปเบอร์โทรเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เนาะค่ะ
อ่ะนี่เด้อแคปอ่ะแคปไว้นะครับสำหรับเบอร์โทรน้องแต้ว
เบอร์ไหนเบอร์ไล่น้องแต้ว
ทั้งไตทั้งทึ่ง
ทั้งทั้งได้ทั้งสองเลยค่ะทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ได้ทั้ง
ได้ทั้งสอง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวตัวเลขโชว์ระบบมาหนึ่ง
ค่ะ
โชว์ตัวเลขก่อนครับก่อนจะลง
อ่ะโชว์ตัวเลขแน่น้องแต้ว
อ่าก่อนจะทิ้งท้าย
โค้งสุดท้าย
เอ่อทิ้งท้ายเอาแคปรีบแคปรีบแคป อ่ารีบแคปครับอ่าแคปแคปไว้แคปไว้แคปไว้
หนึ่งสี่แปดถอยอีกแน่น้องแต้วยับออกอีกจักหน่อย
ขยับมาด้านซ้ายหน่อย
โอเค
โอเค
เออ
โอเคโอเคเอาแคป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 
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับน้องแต้ว อ่าขอบคุณน้องแต้วหลายเด้อครับ
จ้าขอ